มาหลายคลิปแล้วแหละแต่เราก็ไม่ได้มีอะไรจะแจกนะฮะเดี๋ยวพี่จะถ่ายลองไปสุ่มกันได้นะฮะใครที่ดูคลิปเป็นคนแรกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะมันจะเป็นโค้ดอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ฝานะฮะทุกคนโอ้ใช้40กับ30เลยเหรอ ซึ่งมันแพงมากเลยอัพ1 2 3 4 skin เนี่ยมีเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับที่ได้สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูข่าวสารใหม่ๆกันเลยนะครับว่าวิธีการอัพเลเวลของวูคองเนี่ยอัพกันยังไงแล้วก็มี skin ใหม่กำลังจะมาในเซิร์ฟไทยนะฮะเป็น skin ของ skin ไทยเท่านั้นนะแล้วเป็น limited เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่จะได้นะฮะโดยฉะนั้นรับชมคลิปนี้แล้วเตรียมตัวทำกิจกรรมกันเลยมาที่หน้าแรกเลยนะครับเป็นเหรียญอัพขั้นของ skin EVO นะฮะเราจะใช้เหรียญนี้เนี่ยในราคาแค่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยซื้อล่วงหน้าที่นี่999 คูปองเท่านั้นนะครับเพื่ออัพตั้งแต่เลเวล1ไป2แล้วก็ไป3คือพอซื้อปุ๊บมันจะอัพทีเดียวไปเลเวล3เลยนะฮะทุกคนเนี่ยมันบอกว่าเมื่อซื้อเนี่ยจะใช้ในการอัพ skin ใหม่ของ Food Monkey Wukong นะฮะเพียง110 ชิ้นและหินขั้นพิเศษอีก31 ชิ้นนะฮะทุกคนซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าขั้นตอนการอัพ EVO เนี่ยมันเป็นการขั้นตอนแบบใหม่ไว้ปกติขั้นตอนแบบเก่าๆที่เหมือนเราอัพนาคอสกับตัวบัตเตอร์ไฟเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วนะรูปแบบเปลี่ยนไปแล้วก็มันบอกว่าจะขึ้นขั้นที่3ทันทีในวันที่18เนี่ยหลังจากอัปเดตก็คือวันที่18เนี่ยวูคองจะเข้ามาแล้วนะฮะ skin นี้ มีอะไรบ้างวะมันบอกว่าไอตัวเนี่ย ตัวเลื่อนขั้นเนี่ยซื้อได้ตั้งแต่วันที่13ถึงวันที่17ก็คือก่อนที่ skin ตมาวันที่18นะทุกคนถ้าใครมีตัง999คูปองเนี่ยพี่แนะนำให้รีบซื้อนะเพราะถ้าเราซื้อก้อนหินมาทีละ25 30ทีละก้อนเนี่ยมาสุ่มเองอ่ะพี่บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ <laughs> ไม่คุ้มอย่างยิ่งอ่ะเพราะว่ามันแพงทุกคนซื้อทีละก้อนซื้อแบบนี้เหมาจ่ายไปเลยดีกว่าเหมาจ่ายงดสินเชื่อต่อไปจะเป็น skin ใหม่ของน้องเทลนั่นเองที่พี่ได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะเป็น Cupid Messenger ก็อาย่าน่าจะได้รีวิวไปแล้วลดราคาเหลือเพียง199คูปองถือว่าคุ้มมากๆซื้อเลยทุกคนเพราะราคาเต็มมันอยู่ที่510แต่พี่ว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเอามาแบบไม่เชิงแจกอะแต่มาทำกิจกรรมเพิ่มอีกแน่นอนเลยฮะ นี่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะฮะซึ่งพี่มีเฉลยกิจกรรมด้วยว่าวิธีการอัพเลเวลของ skill ต่างๆให้ผ่านด่านทั้งหมด6ด่านเนี่ยทำยังไง ทุกคนที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมมาดูการแข่งขันของ Pro League เขานะฮะ Pro League 2021 Summer นะเราสามารถเข้ามาดูได้ภายในตัวเกมหรือว่าภายในเฟซบุ๊กของ Garena Thailand เลยนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลาประมาณตอนเที่ยงหรือว่าช่วงของครบรอบกี่รอบของเขาไม่รู้อะเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไว้โป๊ะเห็นไหมมันจะมีการแจกโค้ดนะฮะโค้ดที่น้องๆเห็นก็เอาไปใช้กันได้เลยครับ พอดีว่าเพื่อไอ้น้องพี่เอ็มมันไปแคปมาให้นะครับ สามารถใช้ได้เลย มันน่าจะเอาไปแลกไม่ skin ก็จะเป็นตัวบัตร อัพดาวหรือว่าไม่ใช่บัตรอัพดาวดิ เป็นบัตรลดกันที่จะดาวน์ลดใน rank นะฮะทุกคน เราเข้ามาเจอหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะพลาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเราอ่ะเดี๋ยวพี่คลิกเข้ามาในเกมก่อนอ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมฮะตัวดูตามเมาส์นะ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีเลเวลการอัพของ skill ต่างๆเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็ login เหมือนเดิมทุกวันแหละ ทุกๆวันมันจะให้ภารกิจแค่ 3 ภารกิจเท่านั้นนะฮะทุกคนก็มาทำกันเพื่ออัพ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะยังไม่อัพนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะฮะว่าเราควรอัพอะไรดีนะครับน้องๆอ่ะตามที่เด็กๆทุกคนได้เห็นนะฮะว่าข้อมูลลับเฉพาะอัพ skill ไหนเพิ่มมาดูกันดี ก็คือเราจะเห็นเลยนะว่า skill ที่1เนี่ยพอยิ่งอัพยิ่งอัพ damage สูงสุดมันจะตันอยู่ที่ 20 นะฮะ แต่ถ้าเป็น skill ที่2เนี่ยมันจะเพิ่ม HP ไว้ทุกคน HP ที่ตันอยู่สูงสุดที่เลเวล4เนี่ยจะเป็น 400 นะครับ แล้วก็เป็น skill ที่ 3 นะฮะ จะเพิ่มทั้งเลือดและพลังการโจมตีเนี่ยเลเวลตันอ่ะจะเพิ่มที่ 15 แล้วก็ เลือดจะเพิ่มอยู่ที่ 200 นะฮะทุกคนถ้าให้แนะนำว่าเราอัพอะไรดีเนี่ยให้อัพเลเวล3ก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาเลเวล1แล้วก็เลเวล2 get ไหมอ่ะเหมือนพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่อัพไปดูนะครับเด็กๆ พี่อัพเป็นเลเวล3ก็แล้วกันอ่ะปรากฏปุ๊บมันจะอัพทันทีแล้วเราก็กดสำรวจนะฮะ ข้ามมาเลยไม่พูดพังกับเพลงแล้ว ไปไปไปรีบต่อสู้เรามีข้อมูลอีกเยอะ เพราะว่าไอเนี่ยอาจจะสู้ยากหน่อยนะฮะทุกคนเพราะว่าเลเวลมันสูงมากสำหรับเถ้าแก่น้อยเนี่ย อ่ะปังพี่แพ้เนี่ยมันเหลือ2เห็นไหมทุกคน จากคลิปเมื่อวานเนี่ยถ้าทุกคนได้เห็นนะฮะว่าพี่แพ้แบบราบคาบเลยพออัพเลเวล3เนี่ยมันเกือบจะชนะนะฮะต่อไปเนี่ยอัพเลเวล3เสร็จให้มาอัพเลเวล1ไม่นั้นก็ 2 แต่พี่แนะนำว่า 3 แล้วก็1นะฮะแล้วก็ค่อย 2 พอเลเวล3เนี่ยมันอัพทั้งเลือดทั้งการโจมตีไปแล้วแต่เลเวล1อัพเฉพาะการโจมตีเลเวล2เนี่ยอัพเฉพาะเลือดนะฮะทุกคนใช่หรือไม่แป๊บ <laughs> ถ้าพี่จำไม่ผิดนะอ๋อพี่นับฝั่งผิดครับทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนเอาตามรูปนะฮะ รูปที่เป็นไม้กระบองเนี่ยจะเพิ่ม damage นะทุกคนก็คือ skill ที่ 1 ส่วนรูปที่เป็นรูปตัววูคองโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยที่หมาปักบังอยู่จะเป็น skill ที่2นะฮะจะเพิ่ม HP อย่างเดียว ส่วน skill ที่ 3 คือไอตัว skill ตรงกลางอ่ะที่ถือไม้กระบองแล้วก็กระโดดอยู่เนี่ยจะเป็น skill ที่3นะ skill สุดท้าย ซึ่งจะเพิ่มทั้งเลือดทั้งการโจมตีนะฮะก็คืออัพตรงกลางก่อน แล้วก็มาทางขวาแล้วก็มาทางซ้ายอ่ะ get นะแค่นั้นเองก็คือเมื่อกี้พี่อัพผิดเลย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าอัพการโจมตีอยู่นะฮะ ทุกคนเนื่องจากมันมาหลายคลิปแล้วแหละแต่เราก็ไม่ได้มีอะไรจะแจกนะฮะเดี๋ยวพี่จะถ่ายฝาโออิชิไปให้ทุกคนนะครับมันจะเป็นโค้ดอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ฝานะฮะทุกคนก็พี่ได้ไปซื้อน้ำมากินนะก็ลองไปสุ่มกันได้นะฮะใครที่ดูคลิปเป็นคนแรกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าพี่เองก็เคยแจกตังค์ไปแล้วเว้ย50ไอ้50คูปองอ่ะไม่ใช่50คูปอง50 50อะไรวะ50 Garena บัตร Garena 50 บาทนะฮะก็ไม่ได้แจกทุกคลิปแต่คลิปนี้ก็แจกทั้งหมด3ฝานะขอบคุณทุกคนที่มาดูกันละกันทุกขอบคุณที่มาดู stream นะฮะพี่จะเริ่ม stream วันที่16นี้นะฮะเพราะว่าหลังสอบพอดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันที่10ประมาณหลังวันที่16เราจะเริ่มคัดคนเข้ากิลด์แล้วก็คัดคนออกนะครับ <laughs> เติมกันได้เลยนะฮะโค้ดก็ตามนี้นะครับ อย่าลืมเติมมันฮะไปแล้วต่อไปนะฮะเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นเหมือนเดิมเลยฮะก็คือการันตี1ใน skin 100 คูปองนะฮะพี่บอกได้คำเดียวว่าถ้าถามว่า skin ไหนคุ้มสุดก็คือต้องเป็นตัวซานิสที่เป็นบัตรสีแดงเนี่ยเพราะว่า skin เนี่ยมันไม่ได้เปิดขายนะทุกคน skin นี้มันได้จาก Lazada หรือว่า Shopee อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันได้มานานแล้วแหละส่วนในตัว อะไรวะสกัดเนี่ยสกัดสีม่วง <laughs> มันเหมือนเป็น skin แจกอะฮะคือแบบว่า ใช่มันเหมือน skin แจกเลยเพื่อนพี่ได้มันใน35คูปองคือถ้าเราสุ่มเนี่ยมันการันตีใช่ไหมขอให้ดวงดีได้เป็นซันนิสสีแดงนะทุกคนตัวนี้จะถือว่า rare อยู่นะ skin นี้แต่ถ้าพวกมึงได้สกัดอะดวงสวยล้วนๆด้วยมันจะเป็นหน้านี้นะฮะทุกคนสามารถเข้ามาซื้อกันได้แล้วนะฮะจากหน้ากิจกรรมของวูคองในการอัพเป็น3เลเวล3นะครับเลเวล3จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยให้ไปดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะตอนนี้เนี่ย skin ใหม่ของวูคองที่มีชื่อว่าฟูดวูคองเนี่ยยังไม่มานะฮะก็คือมันจะเข้ามาวันที่18แน่นอนชัวร์ๆโดยฉะนั้นใครอยากจะอัพเป็นเลเวล3ก่อนคนอื่นเขาก็คือมีเลเวล3เนี่ยกระบองมันเปลี่ยนสีนะฮะแล้วก็มีทรงผมสีฟ้าๆเหมือนเปลวไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับก็สามารถอัพกันในราคา999คูปองพี่แนะนำให้อัพนะฮะเพราะว่าเวลาเราซื้อหินมาอัพเองเนี่ยมันแพงเว้ยต่อไปมาอยู่กันที่หน้านี้นะหน้านี้จะเป็นการอัพนะฮะเป็นหลักขั้นตอนในการอัพของเซิร์ฟเวียดนามนะซึ่งเราสามารถน่าจะปรับมาใช้กับขั้นตอนของเซิร์ฟไทยได้มีทั้งหมดคลิป1นาทีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยว มีควงด้วยมีควงด้วย <laughs> มาถึงขั้นตอนการอัพที่เลเวล1นะทุกคนเป็นเลเวล2เนี่ยก็จะเห็นปะมันเพิ่มแค่กระบองที่พอตีแล้วมี skill effect เพิ่มขึ้น แล้วก็มีอวตารด้วยนะฮะแต่พอมาเป็นเลเวล3เนี่ยมีฟอยล์เพิ่มขึ้นพร้อมกับตัวอวตารเซตใหม่แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับแล้วก็มีอีโมจิด้วยทุกคนแต่พอเป็นเลเวล4นะฮะจาก3มา4เนี่ยอุ้ยมีรถมาเริ่มมีจินนี่แล้วโอ้โหตีแล้วมีใครขึ้นมาเยอะๆวะเมื่อกี้ <laughs> ใช่ไหมเหมือนมีขึ้นมาแล้วก็มีรถขี่เห็นปะอ๋อมีกรอบอันที่2ด้วยว่ะแล้วจากเลเวล4เป็นเลเวล5นะมันน่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีพี่ไม่รู้ว่าอะไรอะแต่ว่าพอตอน warp เนี่ยมันจะมีการ warp ด้วยนะครับทุกคน พออัพหมดทุกเลเวลแล้วใช่ไหมเขาจะทำอะไรต่อวะอ๋อเป็นคลิปดีนะทุกคนก็ได้เห็นกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูตรงนี้หน่อย ทุกคนจะเห็นใช่ไหมที่วงกลมวงกลมเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็น ของรางวัลนะฮะทุกคนพอเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าของในวงกลมเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มให้หรือว่ามันจะเป็นลำดับ1 2 3 4 5หรือว่ายังไงนะฮะเหมือนกับว่าเราเดี๋ยวเนี่ยเราใช้ไอหินเนี่ยหินคล้ายๆหินนาคอนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เป็นหินของ skin วูคองนะฮะใช้อ่ะมาดูดีกว่าเรามาดูกันตั้งแต่ต้นเลยว่าเราใช้ทั้งหมดกี่หินนะฮะทุกคน มาถึงจากเลเวล1ไปเลเวล2เนี่ยมันเริ่มต้นที่20หินนะฮะแต่ว่าพี่ว่ามันน่าจะ กดที่ครั้งเดียวเหรอปั๊บเฮ้ย ทุกคนมันเหมือนมันจะกดครั้งเดียวพอกดครั้งเดียวเนี่ยจากอันหนึ่งอันก็เป็น1 2 3มาแบบนี้นะฮะแล้วพี่เดี๋ยวมาดูดีกว่า1 2 3ปุ๊บอะไรต่อ อ๋อพอกดอัพอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการนี่ไงเต็มทีละอันอะเต็มอันนี้พอเต็มอันนี้เสร็จก็มาเต็มอันนี้แล้วก็ค่อยมาเต็มอันนี้ต่อแล้วเราน่าจะได้ของรางวัลนะเฮ้ยทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะมันจะมีหินอยู่2ประเภทซึ่งมันจะมีหินที่เป็นหน้าแล้วก็หน้าอัพเลเวลน่าจะเป็นหินแบบธรรมดากับหินขั้นพิเศษที่เขาได้แจ้งไว้นะฮะที่เราซื้อ999คูปองแล้วมันจะให้110ชิ้นสำหรับธรรมดาแล้วก็31ชิ้นสำหรับหินพิเศษเนี่ยอุ้ยอันนี้มันใช้หินพิเศษ1ชิ้นนะทุกคนในการอัพอ่ะเฮ้ยสังเกตดูดีๆดูดีๆนะฮะพออัพไปปุ๊บเห็นป่ะมันขึ้นช่องที่2แล้วก็ใช้10ชิ้นสำหรับหินพิเศษมั้ง แล้วก็พอขึ้นช่องที่3มันก็จะอัพเป็นอีกเลเวลหนึ่งทันทีเฮ้ยเดี๋ยว ก่อนหน้านี้พี่เห็นว่ามันใช้40โอ้ใช้40กับ30เลยเหรอ ซึ่งมันแพงมากเลยอัพ1 2 3 4โอ้โห เอ้ยแล้วได้อวตารอัพไปทีละ20ได้กรอบแล้วก็ได้อีโมจิแล้วก็เลื่อนขั้นไปเลเวล4นะทุกคนโอ้โหใช้30กับ40อีกแล้วเพื่อมันเรียกรถมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ยราคาแพงมาก โอ้โหมีหินขั้นพิเศษแล้วก็หินขั้นธรรมดาไอ้นี่โอ้โหเลเวล4จาก5อัพเยอะมาก1 2 3 4 5 6ใช้6อ่ะทุกคนคิดดูราคาเป็นพันก็คือพี่ทำนายไปเลยนะวะถ้าใครจะอัพเนี่ยไม่ทำแต่ 7,000 เว้ยเพราะมันมีหิน2ประเภทและหิน2ประเภทเนี่ยถ้ามันให้สูบอีกโคตรราคาแพงเลย โห สุดยอดว่ะ GM โคตรแพงเลยนะทุกคนพี่พูดตามตรงเลยว่าแพงมากๆหิน2ประเภทนี้ โหใครจะซื้อนะพี่แนะนำไม่ซื้อเลย999คูปองเนี่ยโอ้โหโคตรแพงแพงจริงๆต่อมานะฮะเรามาดูที่คลิปของ Garena Thailand กันบ้างนะฮะวันที่13มีนาที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้อัดคลิปวันนี้วันที่14นะทุกคนคือวันที่13มีนาเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่ามี skin ใหม่เข้ามานะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็น skin ของตัวละครอะไรนะฮะไอเรอไปว่าเมื่อกี้
วันที่ 13 มีนาคม
โอ้โห
ปีพุทธศักราช 2564 อลิสได้หลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง
เสียงแม่งโคตรคนไทยอะทุกคน เฮ้ยมิตินี้เนี่ยมี3ตัวละครไทยนะฮะทุกคน
ในมิติ อลิสได้พบกับอาณาจักรไทยที่มีนักรบทั้งสี่ปกครองอยู่
อาณาจักรไทยนะไม่ใช่อาณาจักรไทย
อารัมนิรวาน
โอ้อารัมนิรวาน
ราชมวยไทย
ราชมวยไทย
ฮายเตะผีตาโขน
ฮายาเตะปิตาโขแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นใคร
และนักรบอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่
มันเป็นปริศนาว่ะ
ร่วมไขปริศนาของอาณาจักรนี้ไปพร้อมกัน
อ๋อก็คือรวมแก๊งมวยไทยนะฮะ
เร็วๆนี้
โอ้สุดยอดว่ะ ก็คืออย่างที่เห็นนะฮะทุกคนว่า skin เนี่ยมีเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ ที่ได้ก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันด้วยนะฮะหลังวันที่ 13 นี้นะพี่ไม่แน่ใจว่ามันมาตอนไหนนะฮะแต่แน่นอนว่าเป็น skin ที่ rare แน่นอนนะทุกคน และพี่คาดหวังว่า skin นี้อยากให้มันแจกว่ะแล้วพี่มีการใบ้ด้วยนะฮะว่า skin นี้เป็นของใครไปดูกันเลยทุกคนได้มาอยู่หน้านี้กันแล้วนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในเพจ Facebook ของ Knock RAV New นะฮะ น่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามของ beta เวียดนามด้วยนะครับ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหนแต่เขาได้เขียนไว้แล้วนะฮะว่า New Skin v e r e d S บวกสำหรับไทยแลนด์เท่านั้นนะฮะ ซึ่งเขาก็มีระบุ skill ดังต่อไปนี้แต่พี่อ่านไม่ออกแม้แต่นิดเดียวพี่ไม่รู้เวียดนามหรือจีนนะฮะภาษานี้คืออ่านไม่ออกจริงๆ แต่ทุกคนคะมันมีภาพหลุดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีภาพหลุดของ skin ใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ภาพหลุดของ skin ใหม่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ เป็น skin ของเวอร์เรสนั่นเอง ซึ่งมีทักษะ skill ทั้งหมด 4 skill ที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นจากรูปแบบเดิมนะฮะ น้องเวอร์เรสเนี่ยมีความเป็นไปได้ คือ skin สีดำๆที่เขาแบบว่าแรงเงาไว้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นของเวอร์เรสสูงมาก เพราะว่า skin นี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับพญานาคนะทุกคนดูที่เศียรพญานาคดิ แล้วก็มีการพ่นพิษออกมาด้วยคือ แล้วก็มันมีแบบพวก effect skill ที่มีการร่างรูปแบบโมเดลไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเป็น skill แรก โอ้ย skill ที่ 2 skill ที่ 3 แล้วก็ ulti skill เนี่ยพี่บอกได้คำเดียวว่า skin นี้เนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเป็นไปได้ที่แบบว่า ROV จะแจกเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเหมือนเทียบกับ skin ของปีตาโขนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน effect skill อะไรทุกอย่างเลยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าสำหรับเวอร์เรสเนี่ย พี่คาดว่ามันเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็น skin สำหรับพญานาคาของเราด้วยนะฮะทุกคน ซึ่งถ้าใครมีเงินมีดวงเนี่ยพี่คิดว่าควรจะซื้อเก็บไว้นะฮะ แล้วก็รวมทีม skin ไทยของเราเลยต้องเพราะว่าตอนนี้ skin ไทยมีทั้งหมด 3 skin แล้วนะฮะ จะเป็น skin คชสารคชสารปะวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เป็นของไอตัวอารัม แล้วก็ skin 2 ก็แรดมวยไทย ซึ่งแพงมากแรดมวยไทยเนี่ย แต่พี่ได้มาฟรีนะ <laughs> แล้วก็ skin ที่3เนี่ยจะเป็นของไฮยาเตะพีตาโกน แล้วก็ skin ที่4เนี่ยถ้าเราทำนายไว้ไม่ผิดเนี่ยแน่นอนฮะเป็น skin ของตัวเวอร์เรสตัวนี้แน่นอนนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราได้แนะนำกันทุกอย่างจบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หมาด้วยนะฮะ ถ้ารักพี่หมากดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ อยากให้ทำคลิปแนวไหน แล้วก็อยากให้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้วันนี้ก็รักทุกคนนะฮะ พี่หมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ แล้วมาเจอกันวันที่ 16 นี้เรา stream นะฮะ จุ๊บจุ๊บ